น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวซีฟู้ดแดงสองตัวนี้คือน้ำยำสำเร็จท่านใดที่อยากจะเปิดร้านยำนะคะ ทำตามได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดแดง น้ำมะนาวคั้นสดห้าร้อยกรัม พริกแดงจินดาสองร้อยกรัม กระเทียมสองร้อยกรัม รากผักชีเจ็ดสิบกรัม ชูรสรสดีน้ำตาลทรายขาวอย่างละห้าสิบกรัม ตะไคร้ยี่สิบห้ากรัม เนื้อกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นเจ็ดสิบกรัม น้ำตาลปี๊บห้าร้อยกรัม อ่า ปั่นให้ละเอียดได้เลยจ้า ทีนี้มาถึงน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวค่ะ น้ำมะนาวคั้นสดห้าร้อยกรัม กระเทียมสองร้อยกรัม พริกขี้หนูสวนสองร้อยกรัม รากผักชีพร้อมต้นเจ็ดสิบกรัม น้ำตาลทรายขาวสองร้อยกรัม ชูรสห้าสิบกรัม เนื้อกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นเจ็ดสิบกรัมค่ะ แล้วเราก็จะได้ทั้งน้ำ